F นะครับประสบการณ์การทำชิปปิ้งมามากกว่า 10 ปีนะครับในโลกที่ออนไลน์กำลังเติบโตอยู่ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็อยากจะสร้างอาชีพ ด้วยการหาสินค้ามาขายออนไลน์ถูกไหมครับแต่แน่นอนว่าหลายๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าสินค้าเนี่ยเราจะหาจากแหล่งไหนดี ผมเชื่อว่าสินค้าจีนเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบของใครหลาย ๆ คนถูกไหมครับแต่หลายคนก็ยังสงสัยว่าอ้าวแล้วจะต้องบินไปสั่งของเองที่จีนไหมหรือจะต้องรู้ภาษาจีนไหมผมขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าไม่จำเป็นทั้งสิ้นนะครับในโลกออนไลน์ทุกวันนี้เราสามารถสั่งของจากเว็บไซต์จีนได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องบินไปจีนเอง หรือไม่จำเป็นต้องรู้ภาษาจีนเลย ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับผมหลาย ๆ คนเนี่ยสามารถสร้างอาชีพ สามารถต่อยอดได้หลายคนเลยครับ ต้นทุน0 บาทก็สามารถสร้างยอดขายหลักหมื่นหลักแสนกันได้แล้ว สิ่งที่เอฟจะสอนเนี่ยเอฟจะสอนมาจากประสบการณ์จริงเอฟจะสอนให้ลงมือทำจริง ๆ จับมือทำจริง ๆ สอนหมดแบบไม่มีกั๊กเลยครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณไปเรียนแยกๆกันหลาย ๆ ที่เนี่ยคุณอาจจะหมดไปหลายหมื่นแน่ๆ เอฟจะสอนให้สร้างอาชีพได้สั่งของเป็นนำเข้าเป็นนะครับ แล้วก็อัปเดตความรู้กันตลอดเวลา เอฟเชื่อว่าความรู้เนี้ยมันจะช่วยพลิกชีวิตคุณได้ เหมือนอย่างที่เอฟเคยเป็นมาแล้ว เพราะความไม่รู้นั้นแพงเสมอแล้วเจอกันครับ